ตัวนี้ตัวนี้ของผู้หญิงอันนี้ตัวนี้ของผู้ชายอันนี้ของผู้หญิงสีชมพู
อืม <laughs>
เนี่ยเราจะดันไปอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยนะ
นะ
ก็จะมีกระดิ่งด้วย
นี่ค่ะ
อันนี้จะมีไอ้ตุ๊กตาด้วย
เนี่ย ว้าว แม่มาแต่ไสคะนี่หรือว่า
จอน
อยู่อุดรเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
อืม
แม่ แม่ขายบ่ทันเบิดเหลืออยู่สามตัวเลยเอามานำ
ค่ะลูก อืม
เหลืออยู่รถ
อ๋อ
ขายมีเต้น มีพวกเครื่อง เจ็ดซอไม้ต่อ
อ๋อแม่ขายของเด็กเด็กน้อยป่ะค่ะ
เออมีภาษา
อ๋อ
พวก เด็กเด็กฝึกน่ะกำลังฝึกทำ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เอามา เอาแต่อันนี้มา
<laughs>
อ่า ตาบอกว่ามัน มันรกบ้าน อันนั้นมันอยู่ในกล่อง
อืม
อันนี้มันตั้งไว้
ค่ะ อันนะ <laughs>
ว่าจะเป็น มันจะสกปรกก็เลยบอกเอาไปเอาไปด้วยเผื่อมีคนอยากได้
อืม <laughs>
อันนี้สีชมพู อันนี้ผู้หญิงลูก
อืม
ดันไปเลย ดันไปเลย
<laughs> มัก พ่อมักเลยนี่
ดันไปเลย
เออ
ไปดันไป ดันไปกำลังขาด้วยนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อพี่เก่งแท้
เออ ไป ดันไปเรื่อยๆ
ฮะ
ไปขอตังค์ป้าไป
เก่งแท้ลูก บอกว่าป้านะ
ไป ตังป้าป้าเด้อ มันเหลือสามตัวก็เลยเอามาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไปนั่งขายอยู่ในเมือง
อ๋อค่ะ
เมือง จะตลาด
เออ ค่ะแม่
เช้า
<laughs> เข็นกลับมาเข็นกลับมาเร็วลิศ ลิศเข็นกลับมาลูก <laughs> จ้าสวยคุณตาหน่อยนะจ้าสวยคุณตาหน่อยเร็ว <laughs> เก่งเรื่องลูก หืม อืมอลิศขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ <laughs> อืม เลยพอใจ ฮะ
ไหนล่ะแม่ ไหนล่ะ โอ้
ไปไหนลูกไปไหน จะไปบอกพ่อใช่ไหมนะ <laughs> แลนไปหาพ่อละบัดนี้
แก่เลยแฟนพันธุ์แท้เลยแม่เจ้า จ้า
อลิส แป๊บนึงนะคะแม่ จะไปไหน วิ่งไม่รอแม่เล ย โอ้เครื่องบินหนุนหนุนเครื่องบินเห็นไหมหนุน หนุนเครื่องบินอยู่ข้างบนหนุน นู่นใช่พี่หญิงหรือเปล่าน่ะ อืม พี่หญิงกำลังขี่เครื่องบินมา เห็นไหมพี่หญิงกำลังขี่เครื่องบินมา บินบินเหรอเครื่องบินไหนหนูจะไปหาใครหาป้าใช่ไหม นู่นป้าอยู่หน้าเวที อุ้ยย่ามันบาดเหรอ เดินไปเดินไปดิหนุนป้าอยู่หน้าเวที เอานี่ไงก็จะไปหาป้าไม่ใช่เหรอ ไปขอป้าไม่ใช่เหรอนั่นไงนั่นไงป้าอยู่นั่นน่ะไปขอเอา อ้าว ไป อ้าวแล้วจะเอาอะไรหนูวิ่งมาเมื่อกี้หนูต้องการอะไรเหรอลูก ใช่เหรอกล่องแม่ก็บ่โฟกัสไป เห็นบ่ อามาแม่พาไปหามามามา มาแม่อุ้มมามา จะไปหาป้าใช่ไหม ฮะ หนูจะไปบอกป้าใช่ไหมหนูอยากได้ม้าโยกน่ะ ฮะ เราไม่มีที่ไว้ลูกบนรถน่ะ มันเอาไปไม่ได้ เห็นไหม ไม่งั้นแม่ก็ให้แล้วเออดีค่ะ <laughs> จ้าเสือก่อน จ้าเสือ เออ นี่ไง เห็นยังเนี่ยเรียกเอา เรียกกันเร็ว ป้า ป้า บอกที่ล่ะ อยากได้ม้าโยก เอ้ม้าไม่ใช่ม้าโยกดิม้าเข็นได้นี่แหละรถม้า ยายเอามาขายไปขี่ของยายป่ะนี่ อยากได้ <laughs> มันไม่มีที่ไว้กันบนรถ <laughs> เห็นไหม บนรถมันไม่มีที่ไว้ เออแม่ทำยังไงลูก
อย่าเพิ่งไป
อ้าวสวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีค่ะก่อน
จ้ายัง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 จ้าสวยยัง
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อน
จ้าสวยยัง เฮ้ยผมไม่ได้ขี่รถนะรถ
โอ้โห ไม่เอาสิลูกจ้าสวยก่อน
รถเอามาอยู่นะรถ
ใจคนอยู่ก็รถไอ้มาค่ะ
โอ้ไป
มาโยก
ไปไปไม้โยกไป ไปไม้โยกไป
<laughs> มาบอก
ไปไหม ไหนไม้โยกอยู่ไหนไม้โยกอยู่ไหน
ฮะ
ไม้โยกอยู่ไหนครับ
นู่น
ไหน นู่น ไปทำอะไรไม้โยก
มันเอาขึ้นรถไม่ได้ลูกเราไม่มีที่นอนแล้วลูก
โอ้จะเอาไม้โยกจะเอาไม้โยกเหรอ
เนี่ยค่ะ
นี่ได้ไม้โยกเหรอ
อืม
โยก
เออแต่มันเอาขึ้นรถไม่ได้แล้วลูก
โอ้แม่ จุกแขนไปได้บัด
<laughs> มาทางนี้มาทางนี้ อย่าไปเหยียบเสือลูก อย่าไปเสียบอย่าไปเสียบอย่าไปเหยียบ เหยื่อเสือคุณยายลูก เดินอ้อมมาทางนี้ค่ะ สิเดียวบ่เนาะพี่น้องมันอลิส ระวังนะ มานี่อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้โดนเสือคุณยาย แล้วแม่ต้องทำยังไงอะลูก หืม สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวยพี่กดเร็ว จ้าสวยพี่กดก่อน <laughs> บ่แล้วอลิสหน่อยบ่แล้วอลิสระวังลูก
แน่แน่แน่ ไอ้เงาะ ตุ๊กตาเอารถให้หลานหน่อย อ่า
<laughs> ขี่บ่แล้วใช่ไหมพี่
ไปไหน ไปแล้ว
อันนี้หนูไปขี่ของยายหนูไม่ซื้อของยายอ่ะลูก ฮะ หนูมี ทำยังไงดี
ออกมาแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นได้พากลับ ก็ดูเสร็จแล้วหน่อย ก็ดูเสร็จแล้วหน่อย ไปไหน ป้าอยู่ไหนป้าอยู่ไหน ไหนป้า
อืม
มาไปหาพี่หญิงไปมามาลูกหาพี่หญิงไป อลิส อลิส
เรายกไปอลิสอลิสลูก หนูยังไม่จ่ายตังค์คุณยายนะฮะ เบิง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 
อะไรเห็นน้องน้อยไหมอะไรเห็นน้อง
เห็นไหมเห็นเห็นพี่ไหมน่ะเห็นพี่ไหมอยู่ข้างหลังน่ะ จ้าสวยก่อนเร็วจ้าสวยพี่ก่อน จ้าสวยก่อน กลัว ปลาทูปลาอู้ใจลูกอู้ใจ ปลาทูลูกปลาทูที่หนูชอบกินไงปลาทู
น่ารัก
ไม่ ไม่ ไม่ค่ะ เออ นะคะคลิปนี้หนูฝากไปซ้ำนี้กันนะคะเดี๋ยวไปเคลียร์กับอลิสก่อนค่ะ